ข้อเรียกร้องข้อแรกเรื่องการหยุดคุกคามประชาชน กลุ่มเยาวชนปลดแอกและแนวร่วม ต่างๆรวมทั้งธรรมศาสตร์และการชุมนุมประชาชนปลดแอก กลุ่มนักเรียนทั่วประเทศมีการจัดชุมนุมมีข้อเรียกร้องที่เหมือนกันอย่างน้อย3ข้อ ข้อแรกเป็นข้อเรียกร้องพื้นฐานที่สุดคือการหยุดคุกคามประชาชน จนถึงขณะนี้หลังผ่านการชุมนุมมามากกว่า2เดือนเต็ม ข้อเรียกร้องข้อนี้ยังไม่บรรลุผล วันนี้นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดนหมายค้นเริ่มต้นจากหมายค้นบุกเข้าค้นบ้านนิสิตคนดังกล่าวทำการไลฟ์สด ให้เพื่อนๆได้เห็นได้รับทราบข้อมูล ขณะที่กำลังทำการไลฟ์สดโดนยึดโทรศัพท์ที่ทำการไลฟ์โดยอ้างว่าเป็นอุปกรณ์ในการกระทำความผิดเป็นการปิดปากประชาชนปิดหูปิดตา เมื่อไม่หยุดคุกคามประชาชนงานนี้ท่าทางจะยาวข่าวนี้เราจะชมนาทีที่ถูกยึดโทรศัพท์ขณะที่ทำการไลฟ์สด รวมถึงเรื่องราวดังกล่าว และความคิดเห็นของชาวเน็ตแรกเริ่มเรื่องนี้เห็นโพสต์ของทนายอานนท์นำพาบอกว่า ค้นบ้านนักศึกษาจุฬา ทนายอานนท์นำพาโพสต์เมื่อ6ชั่วโมงที่แล้วจากตอนนั้นเป็นแค่หมายค้น หลังจากนั้นยังไม่ทำการค้นจะยึดโทรศัพท์ก็ออกมาว่ามีหมายจับเพิ่มเติมเรื่องราวดังกล่าวประชาไทยได้โพสต์ โดยมีรายละเอียดใจความว่าไลฟ์เฟซบุ๊กขณะตำรวจปอท.เข้าจับกุมอ้างโพสต์เพจผิดพรบคอม เมื่อวันที่ 21 กันยายน 2563 เวลา 18 นาฬิกาผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 15:59 น.ผู้ใช้บัญชีเฟซบุ๊กนรินทร์กุลพงศธร ถ่ายทอดสดขณะที่ตำรวจอ้างหมายศาลว่าเป็นหมายค้น และต่อมาได้แสดงหมายจับที่ได้รับอนุมัติจากศาลอาญาวันนี้ 21 กันยายน 2563 โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบ1คนที่เหลือเป็นนอกเครื่องแบบ เจ้าหน้าที่อ่านหมายค้นและหมายจับบุคคลที่ชื่อนรินทร์กุลพงศธร โดยอ้างว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศ ความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศหรือโครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์สาธารณะของประเทศหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน โดยมีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีปรับไม่เกิน 100,000 บาท เจ้าหน้าที่อ้างว่าผู้กระทำความผิดได้ไปโพสต์แต่เจ้าหน้าที่ไม่แจ้งชื่อเพจที่ไปโพสต์ แม้นรินทร์จะพยายามสอบถามว่าตนไปทำความผิดอะไรก็ตาม โดยตำรวจไม่ได้ระบุรายละเอียด เพียงแจ้งว่าจะนำตัวไปบก.ปอท.เพื่อพบกับพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนจึงจะมีการสอบปากคำ เจ้าหน้าที่ขอยึดโทรศัพท์ที่ทำการถ่ายทอดสดอีกครั้งโดยเชื่อว่าเป็นเครื่องมือใช้กระทำความผิดจากนั้นการถ่ายทอดสดจึงได้ยุติไปในนาทีที่ 14.03 เรื่องราวดังกล่าวในเรื่องเดียวกัน Twitter ของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้โพสต์เรื่องราวนี้2ครั้ง โพสต์แรกเมื่อ6ชั่วโมงที่แล้วโพสต์ว่า เวลาประมาณ 16 นาฬิกาได้รับรายงานว่ามีตำรวจ3คนเข้าไปแสดงหมายจับผู้ใช้บัญชี Facebook คนหนึ่งที่บ้าน ข้อหาพรบคอมพิวเตอร์โดยเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเหตุเกิดจากไปโพสต์ข้อความในเพจหนึ่ง ขณะนี้กำลังพาตัวไปแจ้งข้อหาที่ปอท.ผู้ถูกหมายจับได้ทำการไลฟ์ระหว่างทำการจับกุม แฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชน และอีกโพสต์หนึ่งเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วว่าเวลาในราว 19 นาฬิกาตำรวจนำตัวนายนรินทร์วงเล็บสงวนนามสกุลผู้ถูกหมายจับพรบคอมพิวเตอร์เดินทางมาถึงปอท.ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ในการจับกุมเจ้าหน้าที่ยึดของกลาง7อย่างคอมพิวเตอร์ iPad กล้องวงจรปิดโทรศัพท์ โดยเจ้าหน้าที่มีเพียงหมายค้นเท่านั้นไม่มีหมายศาลเพื่อขอยึดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่อย่างใด ในเรื่องราวดังกล่าวได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆอาทิเช่น ใช้สิทธิ์อะไรในการยึดของเขาบ้านป่าเมืองเถื่อนขึ้นทุกวัน อีกท่านหนึ่งบอกว่าแล้วให้ยึดไปหมดเลยเหรอครับท่านต่อไปบอกว่ารอความคืบหน้าด้วยความเป็นห่วงใย อีกท่านหนึ่งนะครับติดตลกที่ตำรวจพูดว่าพี่ขอยึดเลยก็แล้วกันจะได้จบ What อะไรคือจบ มันไม่จำเป็นต้องโพสต์ผ่านโทรศัพท์ถึงต้องยึดโทรศัพท์ไหม งง เดี๋ยวนี้มีตั้งหลายอย่าง iPad แท็บเล็ตบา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 อยากได้โทรศัพท์ไปจังอีหยังฮะงง ท่านต่อไปบอกว่าจับใครก็ได้แล้วอ้างความมั่นคงง่ายๆเท่านั้นอีกท่านหนึ่งนะครับแค่หยุดคุกคามมันยังทำไม่ได้แบบนี้ต้องเจอม็อบใหญ่ ท่านต่อไปครับถ้าเราทุบโทรศัพท์ทิ้งต่อหน้าเรามีความผิดอะไรไหมอยากได้เป็นความรู้ ท่านต่อไปครับพวกเขาทำหน้าเกลียดเวลาจะจับใครพอถามข้อหาอะไรผิดอะไรพูดอยู่คำเดียวเอาของไปก่อน แล้วค่อยกล่าวหาประเทศกูมีแบบนี้ด้วย ท่านต่อไปครับ แสดงความเก๋าความก่างความป่าเถื่อนซึ่งหน้าโดยท้าทายพวกมันยังกล้าคายสวะออกจากปากว่ามีคนหนุนม็อบการกระทำของพวกมึงนั่นแหละดูดูดูพวกมึงแดกภาษีประชาชนแต่รับใช้ทรราชเดี๋ยวเจอม็อบอภิมหาม็อบบีบให้ประชาชนจนมุมพวกมึงต้องได้เจอ ท่านต่อไปครับเกียรติตำรวจประเภทนี้ชิปจุดจุดจุด ท่านต่อไปครับมันคุกคามไม่ยอมหยุดจริงๆต้องจัดให้หนักกว่าเดิมแล้วมั้งครับ นั่นคือความคิดเห็นและข่าวต้นเรื่องราว เราไปดูรายละเอียด14 นาทีนะครับว่านรินทร์โดนอะไรบ้างวันนี้น่าสงสารที่เขาไม่มีทนายความอยู่ในเหตุการณ์ที่คอยช่วยดูแล การยึดอุปกรณ์ต่างๆไม่มีหมายยึดมาจากศาลมีเพียงหมายค้น แล้วก็ไม่ได้แจ้งว่าอุปกรณ์เหล่านั้นมีความผิดอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันครับประมาณ14 นาทีไม่ตัดนะครับ
ไม่เป็นการดีเนาะแต่ว่าพี่มาตามอำนาจของหมายศาล นะครับซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้ว เนาะ
ครับ เดี๋ยวผมขอคุยกับน้องอีกเที่ยวหนึ่ง
ได้
แล้วเดี๋ยวผมให้พี่เขามา
พี่แค่บอกว่าเออบางทีเจ้าหน้าที่ยืนอยู่เยอะๆมันอาจจะดู เนาะ
ครับผม ขอบคุณนะครับ ลงมานี่ แป๊บหนึ่ง ถือไว้นะว่าเป็น ถือไว้นะเป็นเจ้าของไม่อย่าให้เขาเอาไปนะ
เขาที่ไม่สวยตรงไหน
เอาไปก่อน
นี่น้อง นี่เลยครับ พี่มีเวลา ทำงานตามที่ศาลเขากำหนดนะ พี่มีเวลากำหนดที่ศาลเขากำหนดเนี่ยดังนั้นเนี่ยการทำงานของพี่เนี่ย ต้องไปทำตามเวลานะครับ ดังนั้นการที่จะรอใครสักคนหนึ่งเนี่ย ถ้ามันช้าเกินกำหนดพี่อาจจะต้องใช้อำนาจของพี่เข้าไปนะครับเพราะพี่มาตามอำนาจของศาล
นะขอดูหมายก่อนดูหมายครับผม
ให้ดู
หมายค้นหมายค้น
หมายค้นนะครับตามอาญา นะครับบ้านเลขที่1540นี่ เวลาค้นบ่าย 2:30นะครับถึง 18:00 วันที่นี้21ที่นะร้อยตำรวจเอกชลัดมีรัม
ครับ
นะครับนี่นะ เนี่ยชื่อป้ายชื่อ นะครับ ก็คือเพื่อพบและยึดสิ่งของนะครับซึ่งเป็นพยานหลักฐานการสอบสวนนะครับตามนี้
เราต้องการอะไรเพิ่มไหมครับบอกพี่ได้เลยครับ
นะนี่นะตามอำนาจศาล
เดี๋ยวขอดูอีกนะครับผม
เพื่อความเข้าใจของเราเพราะเราก็อายุ
อ๋อนี่ก็เป็นบ้านเลขที่ location 65/40 ก็ว่าไง ศาลอาญานะครับ ตามนี้ ออกวันนี้นะครับ ค้นวันนี้ 21 กันยายน เวลา 14:30 ถึง 18:00 ภายใน 6 โมงเย็น
ครับผม
ครับ
นะ
ตรวจค้น
ครับ ก็จะมีพี่ๆเก็บ
เดี๋ยวมีชื่ออะไรชื่อทำเนี้ยน้องจะดูความบริสุทธิ์ใจอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็คือจะพาคนที่ไว้วางใจเนี่ยเข้าไปดูด้วยก็ได้นะครับ
หรือจะให้ญาติพี่น้องแถวนี้ก็ได้แต่ว่า
ขณะเจ้าหน้าที่ค้น
ขอเป็นแถวนี้นะเพราะว่าพี่มีอำนาจมีเวลาตามที่ศาลกำหนดนะครับ
ครับ
ถ้ามันช้ากว่านี้พี่อาจจะทำงานไม่ทัน
ครับ
นะครับ
น้องเข้าไปร่วมตรวจได้เลยร่วมค้นได้เลยนะ
แต่เอาขอญาติพี่น้องแถวนี้ขอแถวนี้เพราะว่ามันจะค่ำแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
ได้ครับผม
โอเค
เดี๋ยวปูน
ปูน
เอาปูนมา
น้องปูนครับ
เป็นคนไว้ใจเขาหน่อย
ร่วมดูได้เลย
ตำรวจมีใครบ้างเดี๋ยวแนะนำตัวไปเลยว่าใครจะเข้าบ้าง
เดี๋ยวมากับเฮียนะ
ไปเป็นเพื่อนพี่น้องกัน
โอเค
เข้าไปในบ้าน
พี่มี
ใครจะเข้าบ้างครับ
ยังก็เนี่ยเดี๋ยวหนูเข้าไปหาเฮีย เฮียอยู่หน้าบ้านแต่เฮียไม่ได้ให้เข้าไงคือเดี๋ยวหนูเข้าไปหาเฮียก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงคือถ้า แม่กับแม่หลังเองจะคุยกับเฮียจะให้คุยโอเคปะ แล้วเดี๋ยว
นี่นะครับตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่อยู่จำนวนเท่านี้นะครับ
ตอนนี้หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนี้พี่บอลอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งแม่ถือก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวขอหนูลอง โอเคนะ ขอเข้าไปหน่อย
นะน้องมีคนไว้ใจเขาแล้วนะ
นี่นะครับ มา
คุยกับแม่ก่อน
แนะนำตัวน้องหน่อยว่าใครชื่ออะไรยังไงครับ
ฮัลโหลครับ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะคะเพราะตอนนี้คุณแม่ยังงงอยู่
เห็นแล้วฮะ
ว่าจะต้องตามหมายคือต้องเข้าบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องไลฟ์สดครับผมตอนนี้ ต้องไลฟ์สดบอลต้องไลฟ์สดว่ามีคนเข้ามา
อ่านได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
งั้นเดี๋ยวแม่เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวแม่เดี๋ยวค่อยคุยกับบอลเดี๋ยวก่อนตอนนี้
ฟังนะ คือก็คือ โอเค ค้นบ้านเนาะ
น้องหาที่หมาย
ก็คือเรื่องมันไปถึงไหนแล้วเรื่องหรือว่ายังไม่ทันแล้วแม่
เร็ว
ใช่ ไม่น้องหมา ก็ใช่ไง แล้วก็หนูทำยังไงล่ะทีเนี้ย ไม่รู้ มันไม่ได้เขียนบอกเอาไว้ ไม่ได้แจ้งอะไรรายละเอียด
เสร็จยัง
เหมือนกันเหมือนกันครับอันนี้สองชุดเหมือนกัน
อันนี้ถ่ายรูปไปได้ไหมครับผม ตัวนี้
ยัง
ยังไม่ได้เลย
อ่ะโอเค
ถ้าเราถ่ายแล้วไปโพสต์เนี่ยเดี๋ยวมันจะละเมิดอำนาจศาล
ขอถาม อ้าวอยู่เหรอเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะขอถามนิดนึงว่าตอนเนี้ยเจ้าของบ้านที่เป็นแบบ คุณน้าหนูเนาะเขาจะเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยที่เป็นผู้ปกครองของคนในบ้านหลังเนี้ยคือเขาไม่อยู่บ้านถามว่า มันจะต้องขอความยินยอมของเจ้าของบ้านโดยตรงใช่ไหมคะ
ไม่ครับผู้ครอบครองผู้อยู่อาศัยได้หมดครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นขอเป็นคุณน้ากลับมาก่อนได้ไหมคะเพราะจริงๆคุณน้าต้อง
ผู้ครอบครองผู้อยู่
ไม่ได้ไม่ได้เพราะ
กลับมาพรุ่งนี้
คืออย่างนี้ครับ
เวลามัน
แล้ว
ในหมายศาลเนี่ยเรามีการกำหนดเวลาเอาไว้
เขียนอย่างนั้นอยู่แล้ว
แม่ถ้าตามเอกสาร
มันเป็นการขัดคำสั่งศาลนะครับขัดอำนาจศาล
ตำรวจอ่ะคือมันเป็นไปไม่ได้ที่อาศัยที่นี่เพราะว่า
เราจะมี
ไม่ได้แล้วเวลาคงไม่ทัน
ความผิด
ตามหมายศาลกำหนด
ถ้ารีบก็รีบมาเร็ว
ตามเวลาก็คือเขาสามารถเข้าได้เลยวันนี้ถึง แม่ควรให้เขาเข้าไปค้นตามหมายศาลปกตินะถ้าถามหนูอะ ถ้าถามลูกนะ
ๆ เร็วๆปุณ ถ้าจะให้เขาค้นก็จะให้เขามา
เดี๋ยวพี่ส่งตัวแทนไปแค่4 คนพอ
จะ
นะครับ
ไม่แต่คือตอนเนี้ยอะคำอนุญาตคือให้เขาค้นเนาะ
ได้สบายใจของน้องด้วยแล้วน้องก็เดินตามได้เลย
อ่ะโอเคให้เขาเข้าไปค้นตามหมายศาลปกตินั่นแหละคุณแม่เชิญหนูโอเคนะ
นะครับ
อ่ะเดี๋ยวหนูโทรหาอ่ะ ค่ะเข้ากี่ท่านคะ
มีใครแนะนำตัวด้วยครับ
นะ
พี่
อ่ะค่ะ
พี่ครับพี่
คุณฉลาด
ร้อยตำรวจเอกสวัสดีรัมครับ
มีรักร้อยตำรวจอ่ะโอเคร้อยตำรวจเอกฉลาดมีรักโอเคค่ะมาค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาต ก็พันฝากภูมิฝากหมายให้หนูนะมาค่ะแล้วคุณนะ
อันนี้คือบุคคลตามหมายศาลแล้วเนาะ
เป็นคุณ
พลตำรวจตรีปอท
พันตำรวจตรี
วิทยวัฒน์
วิทวัฒน์กับ
ปอท
ร้อยตำรวจ
ฝากเอกชลั
โอเคค่ะมาค่ะ
คือทั้งหมดเนี้ย
อ่ะโอเค
เป็นปอทนะครับผมมาค้นบ้านผม
มาเดี๋ยวอันนี้พี่ขอยึดโทรศัพท์เพราะว่ามันถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่อยู่ในคดีด้วยเนาะ
จะยึดโทรศัพท์ผมครับผม ไม่อาจให้ได้ครับยังไงผมไม่ให้
ฟ้องบอกได้บอกได้บอกได้บอกคนในนี้ได้แต่พี่จะต้องยึดเพราะว่าถือว่าเป็นพยานหลักฐานเนาะ
จะยึดโทรศัพท์ผมครับ
มาทั้งที่ขอยึดก่อนเนาะอันเนี้ยมานะอันนี้พี่ขอยึดด้วยความเต็มใจนั่นแหละเนาะมา เพราะถือว่ามันเป็นของที่อยู่ ในจุดตรวจค้นแล้วอ่ะ
ต้องยึดโทรศัพท์ด้วย
ใช่ครับเพราะถือว่าเป็นของที่อยู่ในจุดตรวจค้นแล้วเนาะ
เอาหนูขออันนี้หนูมีสิทธิ์เดี๋ยวก่อนมีสิทธิ์ทราบไหมคะว่าในกรณีเนี้ยในการค้นบ้านอะถ้าตรวจพบอะไรบ้างที่จะยึด
ก็ตามนั้นเลยครับ
อ่ะตรวจพบหนึ่งคือประกอบการสอบสวน
มาทั้งที่ขอยึดเลยมา
ในเรื่องอะไรเอ่ย
ไม่ได้ครับผม
ถ้าไม่ให้เนี่ยถือว่าขัดคำสั่งนะครับ
เนี่ย โอเคอันเนี้ยทราบแล้วว่ามันก็คืออะไรก็ตามที่เป็นความประพฤติผิดโดยกฎหมายเนาะแต่มันคือเรื่องอะไรบ้างใน topic เนี้ยมันคือเรื่องอะไรหัวข้อเรื่องในครั้งเนี้ยในการที่จะมาค้นบ้านอะคือ topic อะไร
อันนี้มันเป็นสิ่งที่อย่างนี้ครับเดี๋ยวเราอ่านเนาะ
ยาเสพติดหรือ
เป็นการ
สิ่งของที่มีไว้หรือได้มาหรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ อันเนี้ยเป็นพิจารณาของเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ตรวจค้น
พิจารณาของเจ้าหน้าที่
ใช่ครับ
งั้นหนูก็จะไม่ทราบเลยว่ามันคืออะไรบ้าง
แต่หนูสงสัยคือตั้งแต่มาพูดยังไม่
มางั้นพี่ขอยึดเลยจะได้เสร็จมา
ถามได้ไหมคะว่าแบบค้นยาเสพติด
มา
ไม่ได้ครับไม่
งั้นขอเลยมา
ไม่ได้
พี่อธิบายฟังครับ
ถ้าไม่ให้เนี่ยพี่จะบันทึกว่าเราไม่ให้นะ
ฟังพี่ครับ อันไหนหมายค้นเลย นะครับ ที่มาตามหมายค้นของศาลอาญาในความผิดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ นะครับ มาตรา 14 วงเล็บ 3 ที่เราไปโพสต์ จะให้พี่พูดชื่อเพจไหม
พูดเลยครับผม
นะครับเดี๋ยวเราไปว่าหลังจากนี้ดีกว่าข้อเท็จจริงเพราะเดี๋ยวมันเผยแพร่ไปเดี๋ยวมันจะ
เดี๋ยวมันจะไม่ดีกับตัวเราเองด้วยรวมถึง
เสียหาย
บอกได้เลยครับผมไม่ต้อง
พี่ขออนุญาตไม่บอกนะครับ ในต่อไป ตอนนี้นะครับ พี่ได้รับ นะครับ
งั้นผมบอกเองนะ
ไม่อ่ะฟังขอฟังเฉยๆก่อนอ่ะฟัง
นะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่งได้ จากศาลมาอีกอย่างหนึ่งคือเป็นหมายจับ นะครับเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่านหมายให้เราฟังนะครับ นี่อยู่นี่
นี่นะครับ หมายจับนะครับ จากศาลอาญาเหมือนกันนะครับ
แล้วไปที่ไหนครับผมหมายจับ
ปปทครับ
บกปทอยู่แจ้งวัฒนะศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะครับ
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ใช่ นะครับ
ให้เขายืนยันว่าเป็นตัวเป็นชื่อเขาไหมตามหมายจับให้เขาดู
อันนี้นะครับ นายนรินทร์ กุลพงศธรนะครับ เลขบัตรประชาชน1100ตามนี้ไหม อันนี้ใช่ตัวน้องไหมครับ
เดี๋ยวเราดูก่อนเนาะอย่าเพิ่งสนใจการไลฟ์สดอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
ดู นะครับเลขบัตรประชาชนนะครับ ที่อยู่นะครับ ตามนี้ไหมครับ
สิทธิของเรานะ ดูดีๆอ่านดีๆนะ
เช็คดีๆนะเช็คเลขบัตรเช็คอะไรให้เรียบร้อย
ชื่อตามนี้ไหมรูปพรรณสันฐาน
ถูกคนไหม
ต้องไหมครับ
ขออ่านก่อนครับ
ใช่เราไหม
ได้ครับอ่านก่อนอ่านเนาะ
อ่านดีๆอ่านดีๆตั้งใจอ่าน
อ่านออกเสียงก็ได้อันเนี้ย
นำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
เดี๋ยวพี่จะแจ้งข้อกล่าวหา อันนี้ พี่บอกน้องก่อนว่าน้องใช่นายนรินทร์จุลพงศธรไหมครับตามเลขบัตรประชาชนนะครับ
ใช่ไหมเลขบัตรประชาชนเราเลขนี้ไหม
ใช่เราไหมถามก่อน
จำได้เปล่า
ใช่ครับผม
โอเคนะครับถ้าใช่นะครับโอเคพี่
แต่ว่าข้อหานำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ไม่เป็นไร
อันนี้เป็น
ข้อกล่าวหาเรา
เราสามารถแก้ข้อกล่าวหาได้
แล้วมันมีหมายจับมาไม่ใช่หมายเรียก
นี่หมายจับ
นี่หมายจับ
มาแล้วครับ
เป็นศาลอนุมัตินะครับไม่ใช่ตำรวจ
เป็นหมายอนุมัติจากศาลครับ
จากศาลอาญานะครับ โอเค ถ้าตามหมายนะครับน้องนะครับจะเป็นผู้ถูกจับนะครับแล้วก็ต้องนำตัวไปส่ง พนักงานสอบสวนนะครับ กองบังคับการปราบปราม
บอกจะตายตามทนายมาด้วย
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับบกปทนะครับ แล้วก็ข้อกล่าวหานะครับก็คือ นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศหรือโครงสร้างพื้นฐานอันเป็นประโยชน์สาธารณะของประเทศหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชนนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรนะครับและเผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 14 อนุ 2 อนุ 3 และก็อนุ 5 นะครับพรบคอมพิวเตอร์นะครับ น้องมีสิทธิ์ น้องนะครับผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้นะครับและถ้อยคำของผู้ถูกจับอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้นะครับและผู้ถูกจับมีสิทธิ์ที่จะพบและปรึกษา ทนายความหรือผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ ถ้าผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจทราบถึงการจับกุมที่สามารถดำเนินการได้โดยสะดวก ก็สามารถแจ้งญาติได้นะครับถึงการจับกุมนี้
แล้วเรื่องที่มาจับเอาข้อมูลอะไรเป็นเท็จเข้าไปในคอมพิวเตอร์นี่หมายถึงอะไรอะครับผมทำผิดอะไร
อันนี้เดี๋ยวเราไปแจ้งข้อ
ที่ทำการเดี๋ยวพี่จะพาน้องไปที่บก.ปท.นะครับเพื่อไปพบพนักงานสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนจะมีการสอบปากคำนะครับซึ่งเนาะ
กรณีที่จะพาไปนี่คือหมายถึงถ้าค้นพบ
อันนี้คือมีหมายจับอันนี้เป็นดำเนินการตามหมายจับนะ
บอกทนายมาตอนนี้เลย
ให้โทรไปหา ให้โทรไปหาบอกมาตอนนี้เลย
ในกรณีบุคคล
งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำตามหน้าที่เลยนะครับ
พี่ขอ
ถ้าจะแจ้งทนายให้เขาไปรอที่ศูนย์ราชการเลยเนาะ
ยังให้ตอนนี้ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวขอให้เสร็จออกตรงข้างในก่อนแล้วค่อยให้
พี่ขอยึดเลยนะเพราะพี่
ไม่เป็นไรใช้โทรศัพท์เครื่องอื่นถ่ายได้เราจะยืมโทรศัพท์คนอื่นถ่ายก็ได้เนาะแต่เครื่องนี้เจ้าหน้าที่ต้องยึดไว้นะครับนะ
พี่ขอเลยนะตามหมายค้นที่662563เนาะพี่ขอยึดเลยเนาะ
เก็บได้เลยเก๋
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
จะยึดโทรศัพท์ครับผม
อันนี้เจ้าหน้าที่ขอโดยสุภาพแล้วนะครับ
พี่ขอเนาะ
เจ้าหน้าที่ขอโดยสุภาพแล้วนะ แต่เราไม่ยินยอมนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการ
จะให้ไหมจะให้ไหม
เพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้อยู่ๆเข้ามาดึงไปนะเจ้าหน้าที่ขอแล้ว
คืออันนี้มีหมายค้นแล้ว
ก่อนได้ไหมคะ
ไม่ครับอันนี้พี่เจอแล้วพี่เจอว่าเป็นพยานหลักฐานแล้วเชื่อว่าน่าจะใช้หรือได้ใช้แล้ว
แล้วถ้าตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรแค่ถือเอาไว้
เป็นขั้นตอนการปฏิบัติ
ก็คือพี่ต้องเอาไปตรวจสอบไงมาตรวจสอบตอนนี้เลยไม่ได้ ก็คือมันเป็นของเราที่เราใช้อยู่พี่เชื่อว่าเราอาจจะใช้อันนี้แหละที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของเราเนอะพี่ก็ขอยึดตามหมายค้นที่ 66253เนอะ
เราเก็บแล้วเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง ว่าเราทำอะไร
มาพี่ขอยึดก่อนแล้วเดี๋ยวพี่อธิบายให้
แล้วผมจะได้คืนไหมของ
ได้คืนครับ
ได้คืนครับ
ตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ใช้ในการกระทำผิดได้คืนแน่นอน
นะ
มาให้พี่ขอยึดเลยเนอะมาโอเค
โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะ
ทำตามหน้าที่เลยเรามาตามคำสั่งศาล
นั่นคือเหตุการณ์ที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าวันนี้การหยุดคุกคามประชาชนยังไม่หยุด นรินทร์นิสิตจุฬาลงกรณ์ไม่ทราบรายละเอียดว่าอยู่ชั้นปีไหนอยู่คณะอะไรโดนจับกุม ในข้อหาผิดพรบคอมที่ส่งผลต่อความมั่นคงของประเทศ ข้อกล่าวหาแบบนี้กล่าวหากันง่ายๆแล้วก็จับกุมกันไปแบบนี้ โดยที่ไม่ต้องมีการพิสูจน์ว่าที่กล่าวหาว่ามีการกระทำความผิดต่อความมั่นคงนั้น ได้มีการดำเนินคดีในข้อหาความมั่นคงหรือไม่อย่างไรพรบคอมพิวเตอร์ก็คือพรบปิดปากประชาชน แบบนี้กล่าวหาใครแล้วก็ปิดปาก ที่ชัดๆก็คือนรินทร์กำลังไลฟ์สดเพื่อทำให้รู้ว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างไรก็ถูกยึดโทรศัพท์ที่ทำการไลฟ์โดยไม่รู้ว่าไม่มีข้อมูลหลักฐานมายืนยันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นเครื่องมือกระทำความผิดใดมาก่อน แบบนี้จะให้เข้าใจว่าอย่างไร และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ หยุดคุกคามประชาชนยังไม่ยอมหยุดงานนี้ท่าทางจะยาวนาทียึดโทรศัพท์ทั้งที่กำลังทำการไลฟ์สด นิสิตจุฬาโดนหมายจับไม่มีหมายเรียก ยึดโทรศัพท์ขณะทำการไลฟ์สดบ้านเมืองนี้เป็นแบบนี้ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง Channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่งภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter รวมถึง YouTube ถือเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกี่ยวกล่าวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ